ลงทะเบียนเกษตรกรปี 2567 รับปุ๋ยคนละครึ่ง สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะมาแจ้งข่าวเกษตรกร ชาวนา ชาวสวน ชาวไร่นะคะ รีบลงทะเบียนเกษตรกรปี 2567 เช็คเงื่อนไขหลักเกณฑ์ และก็รับสิทธิ์ปุ๋ยคนละครึ่ง ปรับปรุงให้เป็นปัจจุบันด่วนเลยนะคะ มาฟังรายละเอียดพร้อมกันค่ะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง สำหรับการลงทะเบียนเกษตรกรปี 2567 นะคะ กรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ขึ้นทะเบียนแล้วก็ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร เพื่อรักษาสิทธิ์ และก็รับโอกาสในการช่วยเหลือจากทางภาครัฐ ซึ่งโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนะคะ เป็นหนึ่งในโครงการของภาครัฐด้วย โดยกรมการข้าว ภายใต้สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้มีการเตรียมเสนอเข้าสู่ที่ประชุมครม.เพื่อที่จะพิจารณาภายในเดือนมิถุนายน 2567 หรือว่าช้าที่สุดเลยนะคะ ก็คือในเดือนกรกฎาคม 2567 นั่นเองค่ะ ยังไงก็อย่าลืมปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบันด้วยนะคะสำหรับช่องทางการลงทะเบียนเกษตรกรแล้วก็ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรนั้นนะคะ สามารถแจ้งกับเจ้าหน้าที่ได้เลย ก็คือที่สถานที่รับขึ้นทะเบียนแล้วก็ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นสำนักงานเกษตรอำเภอหรือว่าจุดนัดหมายที่สำนักงานเกษตรอำเภอนั้นกำหนดนะคะ 2นะคะก็คือเกษตรกรดำเนินการด้วยตนเองก็คือผ่านเว็บไซต์ของ Farmbook หรือว่าแอปพลิเคชันของ Farmbook ที่เคยลงกันมานะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน Farmbook ก็คือเกษตรกรรายเดิมแปลงเดิมนะคะ สามารถเข้าระบบได้ทั้ง Android และก็ Android แล้วก็ระบบ iOS นั่นเองอย่างที่เคยปรับปรุงกันมานะคะสำหรับสิ่งที่เกษตรกรจะได้รับนะคะก็คือสิทธิการเข้าถึงการบริการของภาครัฐได้อย่างรวดเร็วนั่นเองค่ะ